การที่ผมเพิ่งมาพูดถึงเกม Zelda Breath of the Wild ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย เอาจริงถือว่ามันช้ากว่าคนอื่นไป ห้าหก ปีเลยนะ ก็นั่นแหละด้วยความที่เจ้า Switch หนึ่งที่ผมมีเนี่ย มันไม่สามารถที่จะตอบสนองความต้องการของผมได้ ด้วยความที่เจ้าเนี่ย run เกมเพียงแค่ สามสิบ เอฟ พี เอส มันทำให้ผมเวลาเล่นเกมค่อนข้างจะมีหงุดหงิดลูกตาบ้างนะ พอผมมีโอกาสเล่นเกมนี้ในเวอร์ชันของ Switch สองนะครับ ต้องบอกเลยว่าผมพลาดจริงๆเลยที่ข้ามเกมนี้ไปตั้งแต่เวอร์ชัน Switch หนึ่ง ซึ่งถ้าจะบอกว่าคลิปนี้เป็นการอวยย้อนหลังมันก็คงไม่ผิดเท่าไหร่หรอกสำหรับใครที่เคยเล่นเกมนี้เนี่ยก็คงจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเนื้อเรื่องเป็นมายังไงนะแต่ผมก็ขอเล่าแบบสังเขปแล้วกัน โดยตัวเรานะฮะจะได้รับบทเป็นตัวละครที่ชื่อว่าลิงนะครับเป็นอัศวินในตำนานในคำทำนายที่หลับไหลเป็นเป็นร้อยปี โดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเหตุการณ์รอบด้านของอาณาจักรไฮรูนะครับที่มีเจ้าหญิงเซลดาปกครองอยู่นั้นโดนปีศาจแห่งความมืดที่ชื่อว่ากานอนยึดครองและเผยแพร่ความชั่วร้ายไปทั่วอาณาจักรเรียบร้อยแล้ว ซึ่งมันก็เป็นหน้าที่ของเรานะครับที่เราจะต้องปกป้องอาณาจักรไฮรูจากเงื้อมือของปีศาจกานอน โดยการที่เราเนี่ยจำเป็นต้องช่วยปลดปล่อยสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้ง สี่ ที่อยู่ในภูมิภาคที่แตกต่างกันออกไป โดยสัตว์ศักดิ์สิทธิ์แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีเนื้อเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเราโดยตรงทำให้คุณสามารถปะติดปะต่อเรื่องได้ไม่ยากนัก แต่ถ้าคุณอยากได้เนื้อเรื่องเพิ่มเติม คุณก็ควรทำ quest เสริมหรือว่าสถานที่บางจุดก็จะทำให้คุณทราบเนื้อเรื่องเพิ่มเติมได้ และสามารถทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับทำให้เวลาคุณใช้เวลากับมันมากเท่าไหร่ เราก็จะได้รับความทรงจำของลิงที่หายไปและเข้าใจเนื้อเรื่องได้มากขึ้น สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆของเกมนี้เลยนะคือระบบการต่อสู้ โดยปกติเกมแนว อาร์ พี จี Open World ทั่วไปนะจะมีลักษณะแบ่งเป็นโซนๆนะฮะ โดยแยกจากไอเทมและเลเวลของ monster ในแต่ละพื้นที่ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยแตกต่างจาก อาร์ พี จี Open World ทั่วๆไป โดยลักษณะของระบบการต่อสู้นั้นจะไม่มีคำว่าเลเวลมาเกี่ยวข้องเลย แต่ว่ามันจะวัดด้วยไอเทมที่คุณถือแทน ยิ่งอาวุธที่คุณถือเนี่ยเป็นอาวุธที่มีพลังโจมตีมากแค่ไหนเนี่ยก็จะสามารถทำให้คุณเล่นเกมนี้ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วเกมนี้ก็จะพึ่งที่skill play ล้วนๆเลย เพราะฉะนั้นหมายความว่าก่อนที่คุณจะต่อสู้คุณต้องตัดสินใจให้ดีว่าคุณจะใช้อาวุธชนิดไหนในการต่อสู้ เราควรที่จะใช้อาวุธที่มี damage สูงๆสู้กับ monster ตัวนี้เลยไหม หรือว่าเราจะใช้สิ่งแวดล้อมรอบกายให้เป็นประโยชน์ในการปราบ monster ตัวนั้นๆนะฮะ และนอกจากนั้นสภาพดินฟ้าอากาศเนี่ยมันก็มีผลต่อการถืออาวุธของคุณมากๆเลยนะ เมื่อคุณถืออาวุธชนิดเหล็กเนี่ยและถ้าฝนตกขึ้นมาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะฟ้าผ่าลงหัวคุณตายเอาง่าย ๆเลยนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะหมายความว่าคุณไม่สามารถใช้อาวุธชิ้นเดียวประเภทเดียวในการเคลียร์เกมนี้ได้ คุณมีความจำเป็นต้องเรียนรู้ทุกประเภทเพื่อความง่ายของตัวคุณเอง การกินอาหารก็สามารถทำให้คุณได้ buff ได้ ไม่ว่าจะเป็น buff เพิ่ม damage ลด damage นะครับ หรือว่าเป็น buff ที่กันร้อนกันหนาว ก็จะขึ้นอยู่กับประเภทอาหารที่คุณปรุงและกินเข้าไปนั่นเอง ด้วยความที่ตัวเกมเนี่ยเป็นเกม Open World นะครับ เรามีอิสระที่จะไปไหนก่อนก็ได้ หรือคุณจะสามารถตรงไปหาบอสใหญ่เลยก็ได้ถ้าคุณมีความสามารถมากพอนะ แต่ในทางกลับกันเนี่ยใครที่เพิ่งเล่นเกมนี้ก็จะงงกับมันพักใหญ่เลย เพราะว่าตัวเกมเนี่ยไม่มีไกด์อะไรกับเหมือนเกม Triple A ทั่วไป ซึ่งมันทำให้เรานะครับต้องใช้ทักษะภาษานะครับในการอ่านคำใบ้ต่างๆของเกม ซึ่งถ้าคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษเนี่ยมามาเล่นเกมนี้ก็บอกเลยว่าก็มีปาดเหงื่ออยู่เหมือนกันนะ มันทำให้ช่วงต้นเกมนะครับเราต้องปรับตัวกับเกมนี้สักพักเลย แต่ว่าเมื่อเราเข้าใจเกมนี้แล้ว เราจะสามารถอินไปกับเกมได้ไม่ยาก และเมื่อเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนว อาร์ พี จี Open World นะครับเราก็ต้องมีการเปิด map ซึ่งเป็นเรื่องปกติของเกมประเภทนี้เลย แต่ละพื้นที่ที่เราไปจะมีภูมิภาคต่างกันนะครับมีทั้งภูมิภาคแบบหิมะหรือภูมิภาคแบบทะเลทรายก็มี ด้วยความที่มีภูมิประเทศที่หลากหลายนะครับเราก็สามารถจะเห็นการดำรงชีวิตของคนที่อยู่กลุ่มนั้นๆได้ แต่ด้วยความเกมนี้เนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยเครื่อง Wii U มันทำให้ผมรู้สึกว่า moment การส่อง เอ็น พี ซี นี้มันไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ ซึ่งมันทำให้บางครั้งเวลาคุณผ่านภูมิภาคประเภทป่าเขานะฮะมันทำให้คุณรู้สึกเบื่อๆน้อยๆบ้างก็มีนะและนอกจากนั้นเนี่ยตัวเกมยังมีสิ่งที่เรียกว่า Shrine นะครับแต่ผมขอเรียกว่าศาลเจ้าแล้วกัน แต่ละศาลเจ้าก็จะมีปริศนาให้แก้ได้แตกต่างกันออกไปนะครับบางอันก็ง่ายมากๆแค่สู้กับ monster เท่านั้นเอง บางอันก็ยากซะจนไม่รู้จะสรรหาคำพูดมาว่าไงนะและเมื่อคุณสามารถเคลียร์ศาลต่างๆได้แล้วศาลก็จะถือว่าเป็นจุดวาร์ปจุดหนึ่งที่คุณสามารถไปได้เมื่อเคลียร์ศาลนั้นๆเสร็จ ซึ่งนอกจากสิ่งของที่คุณจะใช้อัปเกรดเลือดแล้วนะครับการวาร์ปไปศาลต่างๆนั้นก็ถือว่าเป็นรางวัลที่คุ้มค่ามากเพราะว่า map เกมนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมถ้าเดินโดยไม่วาร์ปเนี่ยบอกเลยว่าขาลากแน่นอนนะฮะระหว่างที่พวกคุณดูคลิปเนี่ยผมก็นึกถึงเรื่องหนึ่งมาได้พอดีนั่นก็คือเรื่องของการควบคุมของเกมเกมนี้นะครับเกมนี้มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากหรอกนะแต่เพียงแค่ว่าการควบคุมของเขาเนี่ยมันแปลกๆสำหรับผมไปสักหน่อยโดยปกติแล้วอ่ะอย่างเช่นพวกปุ่มกระโดดอ่ะคนเรามักจะกดปุ่มตรงข้างล่างนี้กันใช่ไหมแต่ในทางกลับกันเซลดามันกดปุ่มข้างบนนี้อะดิซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะมีคนที่ค่อนข้างสับสนปุ่มแบบผมไหมแต่ว่าช่วงแรกเนี่ยปรับตัวหนักมากเหมือนกันนะเอาล่ะโอเคเลิกบ่นนอกจากนั้นตัวละครของเราเนี่ยยังมีพลังพิเศษสามแบบที่เราสามารถใช้ได้ตามสถานการณ์ซึ่งได้แก่ระเบิดแม่เหล็กและพลังน้ำแข็งพลังส่วนนี้เราสามารถใช้มันในการต่อสู้หรือแก้ไขปริศนาได้โดยพลังทั้งสามนี้คุณสามารถใช้งานได้ตามจินตนาการของคุณที่จะมีบวกกับระบบฟิสิกส์ของเกมที่สุดจะสมจริงทำให้คุณไม่จำเป็นที่ต้องใช้อาวุธในการต่อสู้กับ monster อย่างเดียวเท่านั้นคุณสามารถใช้สิ่งแวดล้อมรอบตัวคุณในการอำนวยความสะดวกให้คุณได้ซึ่งจะถือว่าเป็นการประหยัดทรัพยากรในตัวคุณอีกหนึ่งทางด้วยหลังจากที่ผมเล่นเกมนี้จบผมก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมเกมนี้มันถึงได้ Game of the Year ในปี สองพันสิบเจ็ด และสิ่งที่ทำให้เกมนี้เป็นตำนานไม่ใช่เนื้อเรื่องไม่ใช่กราฟิกแต่มันคือความอิสระที่คุณจะเข้าไปดำดิ่งอยู่ในโลกแห่งเซลดายังไงล่ะ